สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Survival Project นะครับ ก็ อี พี นี้ไม่มีเนื้อเรื่องอัปเดตนะ <laughs> ผมก็ยังคงหาน้องแว่นไม่เจอ หา ทากะจินไม่เจอ ไม่รู้ดิ ไม่รู้ว่าผมหา quest ไม่เจอหรือรออัปเดตนะ เพราะตอนแรกอะผมคิดว่าไอเทมหลายๆอย่างในเกมอะ มันยังไม่มา แต่ก็ได้พวกเพื่อนๆใจดีนะ แนะนำมา ว่าลูกแก้วนักรบหาจากไหน แล้วมันก็มี quest จู่โจมบ้านที่เราป้องกันไม่สำเร็จ และชาวบ้านถูกลักพาตัวไป อืม ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆชาวโจรสลัดของเราด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆมา ก่อนอื่นวันนี้เราจะมาหาลูกแก้วนักรบกัน ก็คือ เราต้องสร้างไอเทมโทเทมนรก นี่ สร้างได้จากโต๊ะเนื้อนะ โต๊ะเนื้อได้จากบอสหัวหน้าชนเผ่า แล้วก็โทเทมนรก สร้างได้โดยการใช้ bloodstone ไม้แข็ง กระดูกแข็ง bloodstone หาได้จากหลุมผู้ถูกทิ้ง ไม้แข็งหาได้โซนภูเขาไฟ กระดูกแข็งก็หาได้จากเออง่ายสุดก็คือหลุมผู้หลบหนีนั่นแหละ หลุมผู้ถูกทิ้ง คุณสมบัติเพิ่มเลเวล raid จู่โจม ห้าสิบ คุณจะปักหนึ่งอันหรือปักหลายอัน monster ที่มาก็เป็น monster ชุดเดิม item drop เหมือนเดิม ต่างกันแค่เลเวล ผมเคยใช้ทรัพยากรทั้งหมดอะปักได้ประมาณเจ็ดต้น ผมจะลองดู แล้วกับผมเจอ raid level สามร้อยห้าสิบ โอ้โห สู้กันมันชิบหาย <laughs> ล้มตายกันละนาว แต่ก็เอาอยู่ เออ เอาอยู่ และทีนี้มันก็จะมี quest raid จู่โจมแล้วเราป้องกันไม่สำเร็จใช่ไหม มันก็มันจะจับชาวบ้านเราไปได้ สมมติมัน mark หัวชาวบ้าน A ไว้ แล้วมันมาตีชาวบ้าน A จนล้ม มันจะจับชาวบ้าน A ไป และมันจะขึ้น quest ช่วยเหลือมา quest ช่วยเหลือมันจะสุ่มหมู่บ้านประมาณสี่หมู่บ้านนะ เท่าที่ผมเจอ มีหมู่บ้านตรงนี้ ซ้ายล่าง หมู่บ้านตรงนี้กับตรงนี้ที่อยู่โซนกลาง แล้วก็หมู่บ้านตรงนี้เลย ด้านขวาเลยเต็นท์ลุงชาวประมงไป สี่ที่ ในนั้นจะมีบอสเฝ้าอยู่ แต่มันจะขึ้นบอกเลยนะ คุณไม่ต้องสุ่มนะ เวลา quest ช่วยเหลือขึ้นอ่ะ มันจะขึ้นวงแดงๆ แล้วก็มีเวลาจับด้วย คุณก็แค่เดินไปตรงวงแดงๆ ข้อสำคัญ เมื่อคุณเข้าวงแดงแล้ว แล้วคุณออกมาจากวง quest จะล้มเหลวทันที ไม่ว่าคุณจะเดินออกมาเอง หรือถูกตีล้มสามครั้งในนั้น จนคุณต้อง warp กับจุด save เออ นั่นแหละจะถือว่า quest ล้มเหลวเลย และ quest ล้มเหลวเป็นยังไง ชาวบ้านจะถูกฆ่า ฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมอำมหิต อืม เป็นภาพที่ผมเห็นแล้วโคตรรู้สึกแย่เลย <laughs> ถึงผมจะเชาเอ่อฟันชาวบ้าน ตัวขาดกระจายมาแล้วนักต่อนักก็เถอะ แต่สำหรับชาวบ้านที่เราจับแล้วเทมา เออ ถูกฆ่าแบบนั้นอ่ะ ก็ เออ เป็นภาพที่โหดร้ายเหมือนกัน <laughs> และหมู่บ้านผมก็จับแต่ชาวบ้านผู้หญิงด้วยไง เออ ใช่ ยิ่งดูโหดร้ายเข้าไปใหญ่ ทีนี้บอสเก่งไหม ผมว่ามันตีแรง มันตีดอกละร้อยกว่า ถ้าต้นเกมอ่ะ อาจจะสู้ยาก อืม เพราะคุณจะโดนฮิตเดียวตายเลย ถ้าคุณไม่ได้อัพ เออ เลือดเกินสักหนึ่งร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเงี้ย เออ โดนทีเดียวตายแน่นอน แต่มันเดินค่อนข้างช้าและตีช้า อืม ถ้าตั้งใจสู้จริงๆอ่ะ อาจจะไม่ยาก คุณก็เคลียร์ลูกน้องในหมู่บ้านให้หมดก่อน แล้วคุณก็ค่อยไปเคลียร์บอส ก็อาจจะตีนานหน่อย ต้นเกมมันตี ไม่ค่อยแรงใช่ไหม อืม ส่วนของ drop มัน drop สร้อยที่ทำให้ raid จู่โจมจะมาโจมตีคนที่ใส่สร้อยเท่านั้น สมมุติคุณใส่ให้ชาวบ้าน A ทุกครั้งที่ raid ออก raid มันก็จะมาตีชาวบ้าน A มันก็ดีตรงที่ผมว่าถ้าคุณต้องออกไปนอกบ้าน แล้วขี้เกียจกลับมากันบ้าน คุณเอาใส่ให้ตัวหลักไปเลย เออ แล้วทีเนี้ยตัวหลักคุณจะไปเดินสำรวจไปเดินทำ quest เดินหาทรัพยากรอ่ะ เวลา raid ออกอ่ะ มันก็จะมาหาคุณ อืม คุณก็ไม่ต้องว้ามากับกันมากันบ้านให้เสียเวลา ในกรณีที่คุณไม่มี monster เฝ้าบ้านนะ แต่ raid จะเลเวลสูงขึ้นเมื่อคุณเดินขึ้นไปสูงขึ้น <laughs> ก็ลองชั่งใจดูแล้วกัน อย่างถ้าเกิดตอนนั้นผมมาตรงทากาจินตรงนี้ใช่ไหม raid เป็นเลเวลสามสิบห้า ถ้าเกิดมาสูงสุดตรงเนี้ยประมาณหกสิบสามถึงหกสิบห้ามั้ง เออ คุณก็ลองดูว่าคุณสู้ไหวระดับไหน แต่ถ้าเกิดมาถึงตรงนี้ได้ ผมว่ายังไงคุณก็ one hit ได้สบายๆอยู่แล้ว อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปปักเสาแล้วรอ raid มาบุกบ้าน ปักตรงไหนของบ้านก็ได้นะ ให้ผลเท่ากัน อืม ตรงนี้ก็กำลังนวดกันคลายเส้นกันอย่างสนุกสนาน เดี๋ยวผมเอาดาบเลเซอร์ไปดีกว่า ดาบเลเซอร์มันเคลียร์มอนกลุ่มได้ดี มันกดปรี๊ดเดียวมอนตัวระเบิดเลย หรือว่าเอาดาบไอ้นี่ดีวะ ดาบเพชร ดาบเพชร มันจะปล่อยเป็น wave ไป ส่วนดาบเลเซอร์มันจะปล่อยเป็น เอ โอ อี ผมว่าดาบเลเซอร์ เอ โอ อี กว้างกว่านะ เนี่ยดาบเพชรมาตีเงี้ย มันดูสั้น แต่ดาบเลเซอร์นี่แบบ เนี่ยบึ้ม หายทั้งฝูง ทีนี้เราก็นั่งรอ raid มาบุกบ้าน เงาเงา ตึ๊ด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 เราไปดูผมก็ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็เลยอัปเกรดบ้านขึ้น ทำโซนประชากรให้ดูดีขึ้น โอ้ raid มาแล้ว raid มาแล้ว raid มาบ้านบนบ้านบน นี่ผมตั้งบ้านให้ชาวบ้านไปเลยสี่หลังตึงๆ อีพวกเวนอย่ามารังแกหมาป่าฉัน นี่ไงล่ะ บีมเดียวระเบิดทั้งฝูง อ้าวหมาป่าฉันล้มไปแล้ว ไม่แกบังอาจ อู้ล้มสองตัวเลยเว้ย อุ้ยอุ้ยเกือบ มันตีแรงระดับหนึ่งนะ นี่ไงล่ะ แขนขาไปซะ โดยพื้นฐานแล้วไอ้พวกเนี้ยมันก็คือชาวบ้านทั่วๆไปนั่นแหละเนี่ยมันก็คือไอ้ชาวบ้านพวกเนี้ยชาวบ้านพวกเนี้ย แค่ใส่ชุดเกราะมา มันจะ drop เฉพาะตัวที่ใส่ชุดเกราะนะ เห็นปะชาวบ้านธรรมดาไม่ drop พอเป็นตัวใส่ชุดเกราะปุ๊บมันจะ drop เลย ก็รอบหนึ่งมาประมาณ สองถึงสาม ตัวนะ อย่างรอบเนี้ยผมโชคร้ายได้สองตัวปะ โอ้มีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอ้มันมันมันมี raid ไอ้นี่นะ มันเป็นผู้หญิงมาด้วย ซึ่งปกติแล้วผมจะไม่ฆ่าผู้หญิง อันนี้ผู้ชายนี่นะ ซึ่งปกติผมจะไม่ฆ่าผู้หญิงตามเมืองนะ แต่ถ้ามาบุกบ้านเงี้ยผมก็ฆ่าทิ้งหมด <laughs> คุณสามารถ เอ่อใช้ไอเทมประเภท stun ตีได้นะ แล้วก็จับไป tame ได้ มันก็เหมือนชาวบ้านทั่วไปแหละ แค่มันเลเวลสูงขึ้น แล้วก็มีอุปกรณ์มา เนี่ยคุณสามารถขโมยอุปกรณ์มันได้นะ เนี่ยคุณสามารถขโมยชุดมันได้ ชุดมันก็ใส่ได้กับ อืม ก็ตัวที่มันมาบุกอะถ้าคุณขโมยชุดตัวใหญ่ก็ใส่ได้กับตัวใหญ่ คุณขโมยตัวเล็กก็ใส่ได้กับชาวบ้านตัวเล็ก นี่ตัวเอกใส่ได้ด้วยนะ อันนี้ใส่ได้กับตัวเอกชาย ถ้าเป็นชุดผู้หญิงก็ใส่ได้กับตัวเอกผู้หญิง อ่ะทีนี้เราไปแลกของกันดีกว่า อ่ะก่อนอื่น ผมจะเอาลูกแก้ว Dead Off ไปด้วย ซึ่งตอนแรกผมบอกว่าลูกแก้ว Dead Off เนี่ย drop มาก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรใช่ไหม อันนี้ถ้าเกิดคุณไม่ใช้แล้วคุณถอนทิ้งได้นะ คุณจะได้ไม่ต้องมารับ raid level ห้าสิบ ถอนทิ้งไป Dead Off อยู่ไหนนะนี่นี่ Dead Off อยู่นี่ อ่ะเราไปแลกของกัน นี่จุดแลกของอยู่ตรงนี้นะ ซ้ายบนตรงชายหาดแถวแถวทะเลทราย นี่ ตอนแรกผมก็กัดจะมาแลกแค่ชุดมิโกะแหละ อาที่นี้ไหนๆก็มาแล้ว ผมก็เลยลองอ่านไอเทมในร้านค้าดู เนี่ยมันมีโต๊ะฮาโลวีนให้ครับ แต่ตอนแรกอะผมไม่รู้ว่า candy กับฟักทองหาจากไหน นี่ ลูกแก้วสามารถแลกเพชรได้ด้วยนะ ผมว่าแลกเพชรก็คุ้มอยู่นะ ผมว่าคุ้มกว่าการลงสุสานหาแน่นอนอะ เพราะลงสุสานนะเสียเวลาด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะ สุ่มเจอด้วยหรือเปล่า อืมหาอันเนี้ยผมว่าง่ายกว่า ง่ายกว่าแล้วกัน ง่ายกว่าเยอะเลย <laughs> แล้วก็อุปพวกอุปกรณ์อะถ้าเกิดคุณค้าอุปกรณ์เพชรมาใช่ไหมแล้วคุณไม่อยากให้มันแตกอะคุณก็ ใช้ชุดซ่อมได้นะ มันจะซ่อมอาวุธเอ่ออุปกรณ์ทุกอย่างที่จำกัดการใช้อะ ซ่อมให้เต็มเลย แต่อันเนี้ยผมว่าใช้เหล็กคราฟง่าย น่าจะง่ายกว่าประหยัดกว่ามาใช้ลูกแก้วคราฟ เราลงถ้ำทีเดียวก็ได้เหล็กเกือบห้าร้อยอันแล้วป่ะ อืม และอันนี้ตอนแรกผมนึกว่าเป็นของตกแต่งบ้าน แล้วพอมาได้อ่านดูดีๆแล้วมันเป็นไอเทมสำหรับเรียก raid ฮาโลวีน อ๋อมีถุงมือยักษ์ด้วยนะ เออ Earth Orb หาได้จากการฆ่ายักษ์ ก็อย่างที่ผมบอกไปอ่ะ มันไม่คุ้มเลยเว้ยสำหรับ จะฆ่ายักษ์เพื่อมาเอาถุงมือ สี่สิบห้า damage อ่ะ ผมว่าการทำให้ยักษ์เป็นพวกเราอ่ะ แล้วมาไว้ที่ หมู่บ้านเราอ่ะ ดีกว่า เพราะยักษ์มันเก่ง แล้วนอกจากเก่งแล้วมันทำอะไรได้หลายๆอย่าง ซึ่งคุณก็รู้ว่าทำอะไรได้ <laughs> ส่วนอันนี้ผมไม่รู้หาจากไหน น้ำยาฟื้นฟูเนี่ย อืม ถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่ายาฟื้นฟูหาจากไหนแล้วมันทำอะไรได้ เออ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆหาจากไหน มีหลายอย่างในเกมนี้เลยที่ผมยังไม่รู้และยังไม่เข้าใจ ก็ได้พวกเพื่อนๆนี่แหละคอยแนะนำมาของใหม่ๆ ก็สนุกดีก็ยังเป็นเกมที่ยังเล่นสนุกอยู่นะ <laughs> เออสายตกแต่งบ้านนี่ถูกใจแน่นอน อ่ะทีนี้ raid ฮาโลวีนต่างจาก raid ธรรมดายังไง ก็ raid ฮาโลวีนหลักๆเลยจะ drop candy กับฟักทอง อ้อแล้วก็ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เอาเสาโทเทมออกคุณปักไว้แล้วเรียก raid ฮาโลวีนมา raid ฮาโลวีนจะเลเวลบวกห้าสิบทันทีเลยนะ <laughs> แต่มอนชุดเกราะแดงที่มาจะไม่ drop ลูกแก้วนะ จะ drop เป็น candy แทน ก็ raid level หนึ่งแหละง่ายกว่าเยอะ <laughs> อ๋อแล้วเหมือนจะมีบอสตัวหนึ่งด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน มันเหมือนมีบอสผียิงเวทมนต์ได้อะปล่อยสายฟ้าได้ มาแล้ว นี่ไงนี่ไงบอส บอสอยู่นั่น อุกกระตุกกระตุกกระตุก นี่แล้ว raid ฮาโลวีนจุดเด่นเลยก็คือมันจะมี costume เห็นไหม บางตัวมันใส่ costume มา ไอตัวเมื่อกี้วิ่งไปไหนแล้ววะนี่เห็นปะอันนี้เป็น costume กระดูก เดินสิวะ โอ้เดินมาสักไกลเลย นี่คุณสามารถโด costume พวกมันได้นะ นี่เห็นปะ เป็นชุดโครงกระดูกเป็นหน้ากาก costume มีหลายแบบเลยนะ costume เยอะมาก ถ้าเกิดใครเป็นสายสะสม costume มาถูกใจแน่นอน ไอ้บอสตัวนั้นเดินไปไหนแล้ววะ มันเดินช้านรกเลยนะบอสตัวนั้นอะ ทางขวาแล้วมันไล่อะไรอยู่วะ นี่มันปล่อยสายฟ้าได้เป็นเวทมนต์ เป็นปล่อยสายฟ้าลงพื้นกับยิงระยะไกล ตัวนี้จับไปเทไม่ได้นะผมลองแล้ว แต่การตีมันให้สตันอาจจะง่ายกว่าการตีมันให้ตาย อุ๊ฟ ตัวนี้รู้สึกเหมือนจะมาแค่ครั้งเดียวนะผมเคยลองเรียกเออ สามถึงสี่ครั้งอะไม่มานะมาแค่รอบแรกรอบเดียว drop ฟักทอง แต่ถ้าคุณตีมันให้ stun อะผมไม่แน่ใจว่ามัน drop ของหรือเปล่านะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพวกกองเมื่อกี้กันอยู่ไหนวะ นี่ drop candy กับเลือดสีเขียวนี่ขโมยชุดได้นะ เป็น costume แฟรงเกนสไตน์อะไรพวกนี้ costume เยอะมาก ที่ผมชอบที่สุดจะเป็น แม่มดเออ costume แม่มดอันนั้นผมว่าสวย แต่รอบนี้ไม่มาเสียดาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหานอกรอบเอา costume อันนั้นสวยเป็นชุดแม่มดแบบน่ารักน่ารักเลย ให้ตัวเอกเราใส่แบบโคตรน่ารักมาพร้อมกับ ไม้กวาด <laughs> มาพร้อมกับอาวุธประเภทไม้กวาดใส่แบบเป็นแฟชั่นแฟชั่น อ่ะแล้วตัวที่ drop ฟักทองจะเป็นแจ็คเนี่ยไอตัวเนี้ยจะ drop ฟักทอง ส่วนพวกชาวบ้านจะ drop candy อืมรอบนี้ได้ candy สีฟ้าน้อยจังเลยฮะ candy เออได้เลือดสีเขียวยังเยอะเลย เดี๋ยวไปดูไอ้โครงกระดูกเมื่อกี้ดิมัน drop อะไรไว้ โต๊ะฮาโลวีนมีของที่ดีงามอยู่สองอย่างนะดีงามจนถึงกับผมต้องมาทำคลิปกันเลยทีเดียว <laughs> เดี๋ยวดูดิเราแลกได้ยังถ้าแลกไม่ได้เดี๋ยวต้องเรียกอีก wave คุณหนูซื้อของหน่อยโอเคแลกได้แล้ว กลับบ้านไปตั้งโต๊ะ ทาดานี่โต๊ะสวยด้วย ก่อนอื่นเตรียมอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์ในการสร้างไอ้พวกนี้เกะกะทิ้งไป หนังกับผ้าแล้วก็ทอง โยนลงไป นี่สิ่งที่ผมว่าดีงามที่สุดในโต๊ะนี้เลยนะ คือชุดแม่บ้านสำหรับยักษ์อันนี้ของโคตรดีเลยผมถูกใจมาก โดยพื้นฐานแล้วอะผมว่าชุดของยักษ์อะมันโป๊ไปหน่อย แต่พอใส่ชุดแม่บ้านแล้วแบบสมบูรณ์แบบ perfect เรียบหรูสวยงาม แล้วก็มีชุดน้องวัวอันนี้แบบของดีเหมือนกัน นี่ เป็นชุดว่ายน้ำนะเออชุดว่ายน้ำถึงจะเป็นของดีแต่ถ้าเป็น costume วัวเนี่ยผมว่า <laughs> มันตลก <laughs> มันเป็น costume แบบใส่ทั้งตัวตลกดี อันนี้ชุดมิโกะนะมิโกะใสๆเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปชุดวัวกัน อ่ะโคตรแซ่บเลยเห็นไหม ซูมให้ไม่ได้นะ เออมันจะแบบโผล่มานิดนึงซูมไม่ได้ซูมไม่ได้ นี่มิโกะใส่กระดิ่งวัวได้ด้วย เป็นมิโกะวัว <laughs> มีหางวัวด้วย <laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูแม่บ้านกัน นี่เป็นไงล่ะชุดแม่บ้านสวยไหมผมว่าเป็นชุดที่สวยมากเลยนะชุดแม่บ้านเนี่ย ถูกใจผมมากเลยอะ ไม่โป๊เรียบหรูสวยงามมีระดับ อ่ะผมอาจจะข้างชุดแม่บ้านก็ได้นะ คุณรู้จักเกมอซูเรนไหมผมไปเล่นเกมอซูเรนเพราะเออเรือควีนอลิซาเบธเลยนะ แล้วผมก็ถูกใจกองเรือ Royal Navy มากเพราะ เป็นกองเรือ Battleship ซะส่วนใหญ่แล้วก็กองเรือส่วนใหญ่ใส่ชุด maid <laughs> เออนั่นแหละเป็นไงสวยงามไหมชุด maid ด้านหน้าด้านหลัง เฮ้ยเราตัวละครในเกมมันไม่มีด้านหลังใช่ป่าวะเออลืม <laughs> น่าเสียดาย ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เราจะมีวิธี หา ลูกแก้วนักรบที่เพื่อนๆเราแนะนำมา แล้วก็มี quest raid แต่สำหรับ save นี้ผมคงทำให้ดูไม่ได้นะเพราะมันไม่น่ามีใครตีบ้านผมแตกแล้วล่ะ ต้องไปเล่น save ใหม่คุณก็ลองดูก็ได้อืม ก็ได้สร้อยมา ก็ไม่รู้ดิสำหรับผมมันก็ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่อ่ะ เพราะการที่คุณไปจับบิ๊กฟุตมาเฝ้าบ้านตั้งแต่ต้นเกมอ่ะก็เกินพอแล้วนะ เพราะ raid แถวๆบ้านคุณอ่ะยังไงมันก็เป็นเลเวลหนึ่งบิ๊กฟุตก็เอาอยู่แล้ว แต่ชุดที่ดีงามที่สุดน่ะคือชุดแม่บ้านนี่แหละผมชอบมาก แล้วก็ชุดว่ายน้ำวัวก็ดีก็ดี โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย